ผู้บริหารทางกยศค่ะเขาก็แจ้งว่าเอกสารพวกหนูมันผิด ถ้าตรวจสอบหรือพิจารณาทำให้พวกหนูอาจมีความผิดไปด้วย ให้ไปถอนคำร้องซะที่ศาลดำรงธรรมอะค่ะ ก็รู้สึกกลัวค่ะหนูก็ทำตัวไม่ถูกใช่ค่ะหนูกลัวว่าแบบอาจจะผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นความหวังเดียว <laughs> ที่หนูจะได้เรียนต่อ ตอนเขาโทรมานะคะเขาก็อ้างว่าเป็นผู้บริหารทางกยศค่ะ เขาก็แจ้งว่าที่เอกสารพวกหนูยังไม่พิจารณาเกิดความล่าช้าก็เพราะว่าเอกสารพวกหนูมันผิด ค่ะแล้วตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าตรวจสอบหรือพิจารณาก็ ทำให้พวกหนูอาจมีความผิดไปด้วยตอนนั้นพวกหนูก็กลัวค่ะ แล้วเขาก็แจ้งว่าให้ไปถอนคำร้องซะที่ศาลดำรงธรรมอะค่ะแล้วเขาก็จะทำให้พวกหนูใหม่ก็คือจะทำเอกสารทุกอย่างให้ใหม่แล้วมันเรื่องมันก็จะจบค่ะเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปยื่นหนังสือคำร้องอะไรแบบนี้เดี๋ยวพี่จะทำให้ใหม่
ครับ
ใช่ค่ะหนูกลัวหนูจะไม่ได้เรียนต่อพวกหนูเลย จะทักไปบอกอาจารย์ว่า หนูเลยทักแบบว่าจะไปยกเลิกคำร้องแบบนี้ค่ะเพราะว่าหนูกลัวว่าหนูจะไม่ได้เงินทางกยศมาเรียนต่อค่ะ ก็ตกใจค่ะจนนั่งร้องไห้เลย
เรานั่งร้องไห้เลย
ตอนเขาวางสายก็นั่งร้องไห้
อืมครับ
เพราะว่ากลัวไม่ได้เรียน กลัวไม่มีตังค์เรียนค่ะ เป็นความหวังเดียว <laughs> ที่หนูจะได้เรียนต่อ ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ดีหรอกค่ะหาเช้ากินค่ำไปวันๆแล้วก็ผู้ปกครองไม่ได้มีงานประจำที่จะมีเงินเดือน ก็ใช้ชีวิต แบบชนบทนี่แหละค่ะแสงสว่างที่หนูจะได้เรียนต่อแล้ว <laughs> สำหรับเงินก้อนนี้ อยากให้กยศนะคะพิจารณาคนที่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนก็ให้เขากู้ไปส่วนคนไหนที่เขาต้องการแก้ไขก็ส่งกลับมาให้เขาแก้ไขเขาจะได้แก้ไขให้ถูกแล้วก็จะได้กู้ค่ะ เขาก็จะได้มีสิทธิ์ในส่วนนี้ไม่ใช่มา กักไว้แบบนี้ค่ะเพราะว่าทำให้ หลายคนเดือดร้อนค่ะกับ การที่ไม่มีทั้งค่าครองชีพและค่าเทอมค่ะในการใช้จ่ายค่ะ ขอฝากกยศด้วยนะคะ ให้เห็นใจพวกหนูด้วยค่ะ พวกหนูก็อยากมีอนาคตที่ดีในการเรียนข้างหน้าค่ะ ขอบคุณ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ